Jeg skal ja. Jeg skal filme. <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> Og så skal jeg gi. เดี๋ยวแม่ให้น้ำหนูนะ นะคุณเก่งนะ Sånn, tusen takk.
Jeg tror Shanida kommer. Å, med litt mat.
Ja, oi, ja. Og mat snart.
Ja.
Oi, mat ganske sein.
Det er
Lunsj.
Lunsj. Jeg tror hun har spist frokost.
Ja.
Ja.
Jo, vanligvis klokka 12.
Eller kanskje det er frokost, fordi hun våkna veldig sent i dag. Får spørre Shanida.
เขาเปลี่ยนสายยางให้ ไม่ได้เปลี่ยนสายยางหรอกเขาจะเอาน้ำให้ แล้วก็จะเอาอาหารให้ลูก ลูกมาจ้า ฟ้องแม่ฟ้องแม่ จ้า ฟ้องแม่ ไม่ถ่ายแม่เองลูก ไม่ถ่ายพี่ ไม่ถ่ายแม่ คุยกับพี่ ฟ้องแม่เลยอุ้ยเดินหน้าน้อง ฟ้องแม่ มีเรื่องจะฟ้องแม่เยอะเลย แม่มาหาลูก แม่มาหาหนูนะ ขอให้หนูจงสุขกายสุขใจนะคะ คนเก่งนะ แม่เอาน้ำให้หนูลูก เดี๋ยวแม่ให้อาหารนะคะ คนเก่งให้หนูจงสุขกายสุขใจนะคะ โอ้ยมีเรื่องที่จะฟ้องแม่เยอะแยะเลย หอมหน่อย คุณเก่งหายวันหายคืนนะคะ คนเก่งนะ หายวันหายคืนลูกแม่มาเยี่ยมหนูนะ โอ้ยฟ้องแม่ใหญ่เลย ลูกสาวแม่ฟ้องแม่ใหญ่เลยนะ หายวันหายคืนนะคะ คนเก่งนะ
แม่ชีจ๋าออกมาถ่ายรูปหน่อย
จ้า จ้าแม่สวดมนต์ให้หนูไปด้วย ไม่โดนหน้าหรอกลูกแม่ไม่ได้ถ่ายหน้าหนูเอาน้ำให้ลูกสาวไปด้วย สวดมนต์ไปด้วย อันนี้มันเป็นน้ำมนต์ค่ะเพื่อนๆ น้ำมนต์เอามาจากวัด อีกวัดหนึ่งอะค่ะ วัดป่า ขอมานานแล้ว สวดพระพุทธมนต์หลายวันหลายคืนค่ะ ขอให้น้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นี้จงช่วยหนูได้ ให้หนูจงพ้นจากมลทินพ้นจากบาป พ้นจากการเบียดเบียนทั้งปวง ขอให้หนูจงมีความดีถึงพร้อม ละชั่วทั้งปวงแล้ว มีความดีพร้อม พร้อมทั้งภายในและภายนอก มีความสุขสวัสดี สุขกายสุขใจทุกลมหายใจเข้าออกลูก ตลอดเส้นมรรคผลนิพพานนะคะ คุณเก่งนะ แม่ยกบุญให้ แม่ส่งน้ำส่งบุญให้หนูทุกวัน ขอให้หนูจงรับนะลูกนะ หนูก็พูดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ Pato metaṃ parajīvanaṃ sukhato cuti, cittamettanibbānaṃ sukhato cuti. ขอให้เจ้ากรรมนายเวรไปสู่ภพที่ดียิ่งๆ ขึ้นไป ละสังขารจูลี่ในกาลบัดนี้แล้วด้วยเทอญ และปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน Arahaṃ buddho itipi so bhagavā. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. ขอพระพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งมวล จงให้พรจูลี่ในกาลบัดนี้แล้วด้วยเทอญ สาธุ แม่จะให้อีกเหรียญน้ำมนต์อีกหน่อยหนึ่งค่ะ เนี่ย ให้อาหารลูกค่ะเพื่อนๆ ให้อาหารลูก มาทันเวลาอาหารพอดีเลยค่ะ ดูดขึ้นมาแล้วก็ให้เข้าทางสายยาง มันเลอะก็จุ่มๆ สักหน่อย ให้อาหารลูก ถ่ายสายยางลูก นอนให้อาหาร เปลี่ยนขี้ เปลี่ยนเยี่ยว นอนอย่างเดียว <laughs> ลูกสาวนอนอย่างเดียว